สวัสดีค่ะ 2-3 วันที่ผ่านมา หลายคนเจอพี่บอยก็ทักเรื่องพี่หมวยสุภาภรณ์ วันนี้จะถือโอกาสเล่านะคะว่า เราไปรู้จัก ที่มาที่ไปแล้วก็ ชีวิตของพี่หมวยเขาได้ยังไง เอาตรงๆเลยก็คือ เพื่อน รุ่นพี่ บอกเล่านั่นแหละว่า พี่หมวยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ ยากลำบากในการที่จะใช้ชีวิตด้วยอาการป่วย ด้วยหลายๆอย่างที่รุมเร้าจน น่าเป็นห่วง แล้วก็ ขอให้บอยได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ช่วย หาแนวทางในการที่จะ ทำยังไงให้พี่หมวย เดินหน้า แล้วก็แก้ปัญหาวิกฤตชีวิตในครั้งนี้นะครับก็ได้คุยกับพี่หมวยโทรศัพท์ พี่บอยจะขออนุญาตเอาบางช่วงบางตอนที่ คุยวันนั้น เป็นช่วงเวลาที่ คุณผู้ชมหรือหลายๆท่านถ้าจะได้ฟังก็คงจะได้เห็นถึง ทัศนคติบทบาทแล้วก็ ความรู้สึกของพี่หมวยณเวลานั้นที่ แม่บอยเองพูดคุยก็ต้องใช้คำว่า สงสาร แล้วก็ พยายามที่จะหาวิธีช่วยพี่หมวย สุดท้าย ก็ขอให้พี่หมวย ตีแผ่แฉชีวิตตัวเอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็คิดว่าสิ่งที่พี่หมวย ได้เปิดใจเปิดอกแล้วก็ยอมรับ ในชีวิตที่ เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าเป็นห่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่พี่หมวย ยอมพูดแล้วก็คุ้มค่าในสิ่งที่พี่หมวยได้เป็น วิทยาทานอุทาหรณ์สอนใจคนที่ฟัง ชีวิตของพี่หมวยเนาะ จากดาวรุ่ง บนฟากฟ้าที่มีแต่ คนจับจ้องมองดวงดาวที่สุกสกาวของพี่หมวย สู่ดินวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ อย่างที่บอกแหละค่ะว่า ขอบคุณทุกคนที่ตามข่าวพี่บอยตามข่าวของวันบันเทิงแล้วก็ ให้กำลังใจพี่หมวย แบบที่บอยได้ทำไปก่อนหน้านั้น เพราะเอาตรงๆวันที่สัมภาษณ์พี่หมวยทางโทรศัพท์ และบันทึกเสียงไว้ ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าพี่หมวยจะยอมเปลือย แล้วก็เปิดอกเปิดใจเล่าเรื่องราวชีวิตที่ยิ่งกว่าละครให้พวกเราได้ฟัง
เครียดแบบ พี่สู้จนหยดสุดท้ายแล้วว่าบอยเข้าใจคำนี้ไหม เวลาที่เราอยู่ณจุดนี้ ใครไม่เคยอยู่เนี่ยบอย มันไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง มันไม่รู้ถึงความ suffer มันไม่รู้ถึงรสชาติหรอก กราฟจริงๆพี่จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วกราฟมันบอกว่าพี่หมวย คุยกับบอยก่อนนะ แล้วพี่หมวยค่อยค่อยค่อยคิดอีกทีไหมเพราะว่าบอยเขาก็ ปลาบปลื้มพี่หมวยอยู่นะบอกกราฟยังมีคนจำพี่ได้อีกเหรอ แล้วเราอยู่ในสภาพเนี้ยใครอยากจะคุยกับเรา แล้วตอนเนี้ย พี่ก็ โดนหมายเรียก พี่ต้องผ่อนเขาเดือนละ5,000
ผ่อนให้ใครอะพี่
นะ ผ่อนให้เจ้าหนี้ ถ้าไม่นั้นเขาจะออกหมายจับ คือพี่อ่ะ ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา พี่ก็เต็มที่แล้วอะบอยวันนั้นคือพี่นั่งร้องไห้ทั้งวัน คือพี่ไม่รู้ว่าการที่พี่ใจดีช่วยเหลือคนทุกคนบนโลกเนี้ย แล้วสิ่งที่มันพี่ได้กลับมาคืออันนี้
พี่หมวยหนูถามหน่อยสิแล้วตอนนี้พี่อยากให้หนูช่วยพี่คืออะไร
หมดพี่ไม่รู้หรอกว่าบอยจะมาช่วยพี่คืออะไรกราฟให้พี่คุยกับบอยพี่ก็คุยตามที่กราฟมันขอแต่พี่ไม่รู้หรอกว่าจะบอยจะช่วยอะไรพี่ได้เพราะพี่ไม่กล้าร้องขออะไรใคร บอยคะพี่ไม่กล้าร้องขออะไรใครแล้วก็พี่ก็ไม่รู้ว่าตัวพี่จะทำประโยชน์หรือทำอะไรหรืออะไรยังไงได้คือตอนเนี้ย งองูงองู งงกับชีวิตน่ะเข้าใจปะ
ครับ
งง งงแล้วก็รู้สึกเมาหมัด แล้วก็ รู้สึกว่า ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วมันเบื่อไปทุกอย่างเบื่อ พี่เบื่อมากเรื่องเบื่อแบบ เบื่อขั้นว่าแบบ กูต้องแดกอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปเพื่อให้กูหลับไปซะ ครับบอกพี่หมวยใจเย็นนะพี่หมวยคุยกับบอยก่อน พี่ก็เลย นั่งหายใจคุยกับบอยอยู่เนี่ย เราจะทำอะไรได้ดีไปกว่านี้ในเมื่อเหตุปัจจัยมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
เราจะไปมัวโทษคนอื่นเราต้องโทษตัวเองว่าเราโง่ เราใจดีเกินไปที่เขาดูออกเขาเดือดร้อนเขามาขอความช่วยเหลือเราเราตีเช็คค้ำประกันเขาพี่ก็ไม่รู้ว่าชีวิตพี่จะเหลืออีกกี่วันนะบอยพี่พูดตรงนะ เหลืออีกกี่วันที่พี่เริ่มหมดแรงแล้วพี่ไม่รู้ว่าพี่จะเหลือกี่วันไม่รู้ว่าจะเหลือถึงบอยให้บอยสัมภาษณ์พี่หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้พี่ไม่รับปากโอเคไหม
ครับพี่ครับพี่อย่าคิดอะไรสั้นๆชีวิตเรามีค่าแล้วก็โอกาสมีเสมอพี่
ใครล่ะให้โอกาสเราบอยจ๋า
ตัวเองไงพี่ตัวเราเองให้โอกาสตัวเราก่อน
<laughs> ถ้าเรามี
ก็อย่าคิดมากนะครับพี่ยังไงยังไงน้องยินดีอย่าหาโอกาสหาทางที่จะช่วยพี่เนาะ
จริงเหรอบอย เราไม่เคย <laughs> ไม่เคยเจอหน้าด้วยกันด้วยซ้ำพี่พูดไทย
จ้ะพี่ก็อย่าเพิ่งคิดอะไรมากน้องขอ
แต่
เอาสิ่งที่พี่พูดทั้งหมดไปคิดก่อนว่าเราจะเดินขยับเป็นยังไง
เอาจริงเหรอ บอยรักพี่เบอร์นั้นเลยเหรอลูก
ไม่หรอกพี่คนเราก็ ถ้าช่วยได้ช่วยใครได้ก็ช่วยอ่ะ จ้ะ
บอยมีบางคนที่พี่เคยช่วยเขาเขายังไม่เคยเขายังไม่คิดจะช่วยพี่เลย
สักวันหนึ่งเขาก็ต้องเจอแบบที่เขาทำกับคนอื่นนั่นแหละพี่ นี่ไงก็พี่เคยช่วยคนอื่นวันนี้หนูก็จะช่วยพี่ไง
พี่ขอบพระคุณมากในความกรุณาบอยนะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ติดตามแล้วก็ หลายๆคนก็ชื่นชมพี่บอยได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ได้เข้าไปดู ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ ตั้งใจที่จะทำให้คนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในจุดที่ สิ้นหวัง ได้ลุกขึ้นมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะก็ถือเป็นงานที่ดีใจแล้วก็ ขอบคุณ แฟนคลับของพี่บอยที่ inbox ที่ส่งข้อความเข้ามา ปลาบปลื้มชื่นชมอันนี้พี่บอยก็ถือว่าเป็นกำไร กับชีวิตในการทำงานเป็นนักข่าวมา 20 กว่าปี จากนี้ไปก็ต้องรอดูนะคะว่าพี่หมวยจะก้าวไปอย่างไรวันนี้รู้สึกว่าสถานการณ์ที่แย่ๆนิ่งและน่าจะดีขึ้นวันนี้พี่หมวยเริ่มมี คนเข้ามาติดต่องานมากขึ้นนะคะ มีผู้จัดการส่วนตัวแล้วตามเบอร์ตามชื่อที่ขึ้นเลยอันนี้ก็สามารถ โทรศัพท์พูดคุยกับพี่หมวยได้เลยนะคะผู้จัดการก็เป็นคนที่พี่หมวยเลือกมาเอง สุดท้าย ขอบคุณคนบันเทิงหลายๆคนที่เริ่มส่งงานให้พี่หมวยขอบคุณพี่ปราบยุทธพิชัย ที่โทรเข้ามาติดต่อเข้ามาแล้ว ช่วยพี่หมวยในการที่จะพาไปรักษาอาการป่วย ไบโพล่า และอีกหลายคนที่หยิบยื่นโอกาสดีๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้กับพี่หมวย บอยเองเป็นคนที่เปิดประเด็นก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้ทุกๆคนเข้าใจเห็นใจและ ให้โอกาส กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อหมวยสุภาภรณ์ขอบคุณจากหัวใจนะคะพี่หมวยขา เราคุยกันทุกวัน เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ลมหายใจของพี่หมวยมีค่าแล้ว และใช้โอกาสที่ได้อย่างเต็มที่นะคะพี่ สวัสดีทุกท่านที่รับชมขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ